รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โยสวัสดีครับ วันนี้พี่อนายสองซี้ตีหนังก็มาชมภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับผม เป็นภาพยนตร์อีสานที่แบบว่า น่าติดตามชมมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไทบ้านเดอะซีรีส์ต้องห้ามพลาดเลยนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้พี่นายขอตัวไปดูหนังก่อนนะครับ เดี๋ยวจะออกมาเล่าความสนุกครับ เรียบร้อยเสร็จสิ้นกันไปแล้วนะครับสำหรับชมภาพยนตร์เรื่องเทยไทบ้านเดอะซีรีส์ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็น ภาพยนตร์ภาคแยกของจักรวาลไทบ้านอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกเข้มข้นกระชับฉับไว ได้เห็นถึงเรื่องราวของมิตรภาพระหว่างหมู่เพื่อน5คนนะครับผมที่ ทั้งแบบว่าไงเดีย สุขสุขก็สุขด้วยกันเศร้าก็เศร้าด้วยกัน สนุกคลอเคล้าน้ำตาได้อย่างแบบว่าถึงพริกถึงขิงมากๆเลยนะครับผม เป็นภาพยนตร์ที่ดูง่ายย่อยง่าย ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับผมไม่มีเนื้อหาที่แบบว่าอะไรเดีย ไม่ได้มีเนื้อหารุนแรงมากจนเกินไปนะครับผมดูสบายๆได้เลยครับผมไม่มีเบื่อแน่นอนครับผม ความยาวภาพยนตร์ก็ประมาณ100กว่านาทีนะครับผมแนะนำอยากให้มาชมกันเยอะๆนะครับผมหนังไทยดีๆสไตล์อีสานต้อนรับวันแม่กับเทยไทบ้านเดอะซีรีส์วันนี้ในโรงภาพยนตร์ครับสำหรับพี่นายอัพไปเลยครับล้านเต็ม10สนุกมากๆเลยครับผม กระชับฉับไวไม่มีง่วงเลยครับผม โอเคและนี่คือ2ซี้ตีหนัง special ประจำวันนี้พี่นายขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า ถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่นายขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับบ๊ายบาย เอาละครับตอนนี้พี่อนายอยู่หน้าร้านซานตาเฟ่แล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับพี่อนายกำลังรอออเดอร์อยู่นะครับผมพี่อนายสั่งเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าไปนะครับผม สั่งกลับบ้านนะครับต้องบอกเลยว่าซานตาเฟ่สาขาอิมพีเรียลวงสำโรงเขาเปลี่ยนโฉมใหม่นะ โอ้โหแค่โลโก้ใหม่ก็ถือว่ากินขาดแล้วนะครับผมแล้วก็วัตถุดิบอะไรก็พรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับผม
นี่แหละครับคือไลฟ์สไตล์ส่วนตัวที่พี่อนาย ทำหลังจากดูหนังเสร็จนี่แหละครับดูหนังเสร็จก็หาอะไรหม่ำๆท้องก่อนกลับบ้านหรือบางทีก็ซื้อไปทานที่บ้านเลยนะครับผม ชีวิตไลฟ์สไตล์ของพี่อนายก็จะประมาณนี้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด Subscribe ช่อง RNAI MOVIEMAN จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้พี่อนายในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ